อันนี้ย่างปลาทูนะครับ
เบอร์เบอร์อัน
กับตำน้ำพริก
เกิดแต่เหตุ มารู้เหตุแห่งธรรมทั้งหลาย
ออง
พระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนกล่าวเช่นนี้ ตั้งแต่ตื่นยันหลับพระองค์ประกาศ
โอ้กิดาอันนี้หมูโอยเฮ้ยนี่
อ๋อ
เช้า วันศุกร์ อันนี้น้ำพริก เรียกน้ำพริกอะไรครับ ไม่น้ำพริก เบาะเต้กะทินะน้ำพริกกะทิ กับผักสลัด บรรยากาศ ยอย่ง <laughs> เอามาชิมหน่อยครับ
เอายาเท่
นาญา
เอาหมู
ชิมดูครับ ตำกับมือ อืม เอาไปกินกับแคบหมูก็ได้ครับ อืม ตลาดสวายจีของมันเยอะ เยอะกว่ากระสังอีกนะ
อืม
อันนี้ต้มไก่ครับ
ก็เขาหา ได้เยอะกว่า
อ่ะซดน้ำดู
นอกเมียราบที่จ้ะ
เนาะเฮาเนี่ยยาโม่เนาะ มันจะหาคือกัน
ร้อน อ่า เนาะ เนาะ ยังไงยังไง โอเคเลย
น้ำเห
คือ ใส่รสดีเนี่ยมันกลมกล่อมกว่า
กลมกว่า
อืม อืม มันกลมกล่อม สดต้มไก่ครับ
หนุ่มกูเยอะกรออย่า
ลูกตะเคียน
ถ้านั่งแบบนี้
น่าเป็นยัง เนื้อผักสลัด
เอาแม่มอเนาะ
นอแม่ มาตัว
อืม
នោះខាងនោះมันទៅជឿថ្ងៃទៅត្រ
โอ้เนาะเอาได้
โอ้
អើ ជួយខាងនោះ ហើយ
แจ้ง YouTube ទៀតเอา
អូណា
บังขยอเราเจียเอง
อืม
ก็โตตลาดสวายสี
ช้อนนี้
ขอเติมเดี๋ยวบ่เจริญนะ
อืม
นี่ช้อนนี้กับอัน ช้อนนี้นี่อยากอะไร
อืม เออ อันนี้สบาย
อยากอะไร
อ๋อลวกมือไตรนี่ สบายจีก็บ่เจริญโท
อืม
อะไรบ่เจริญขลัง
จอดรถกันนี่มาก
อ่า คือ มาจากบุรีรัมย์ก็เข้านั้นเลยแล้วไม่ต้องกลับ
อืมได้
ขึ้นนี้
อืม
มันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว
อืม
จอดในอบตก็ได้ ฟังธรรมะไปเรื่อยๆครับอะไรอย่าง
มันสะดวกมันสบายกว่าตลาดในบาซาบุรีรัมย์นะ
โอ้ตัวในภาษาบ้านรับได้มาชั่วโมง
อืม เข้ากว่าจะเข้าได้วะน่ะ
บรรยากาศ
ถึงลุงวิตาเมียนตลาดตรอกวะน่ะ เพิ่งมามีสิบปีหลังมากวะน่ะ
ปีหลัง แต่หัดคุณเคยคือมาในโรงเรียนแบบตรง
เหมือนเราขึ้น ทำข้าวสวายจีกเลย หรือแออัดเลยเขาไม่ทำ เขาเลยเวนคืนข้างนอก
พัฒนามากสวยจี
อย่างดีๆใครเข้าใจตรงนี้ได้เห็น
สองสองหกเลยเวียงมันอ่ะ
การปรุงแต่งนี้
อ่า
และแยกแยะระหว่างธรรมชาติรู้กับ
มันทางมันชุมชนไง
อืม
ธรรมชาติ
มันแคบ
คิดปรุงแต่งนี้ได้
ถ้าต้องเว้นคืนเยอะ
มัดกระบาลล้วนเลย
นั่นแหละ
นะ
เราจะได้บรรลุ
นี่
เออกัดเจริญนะปีเจออยู่ต้องกันน้องนี่
อรหัตผลคืนนี้แหละ มันไม่ยากหรอกการบรรลุธรรมการเป็นอริยบุคคลการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องที่โคตรของโคตรง่าย สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าพูดหัวข้อธรรมนิดเดียว
ไหวจริง
ใครฟังไม่เข้าใจก็ท่านก็อธิบายเพิ่ม พอฟังเข้าใจก็บรรลุโล่งตอนนั้น มันง่ายๆอย่างนั้น นี่คือการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา
โอ้ ลูกตีเวงเลย
คือการฟังและ
ต้องทั่วเลยน้องเลย
เอ
พิจารณาตามยังตามเอา
ยาวเลยใช่ไหมไม่ไม่
เอ้
หัวใจ
ซ้ำกัน
คนละองค์แล้ว
ฟังอย่าใช้สมองเอาคิดไม่เอานะ
เออ
ให้เอาหัวใจฟังยังตามดีๆว่าที่
อืมเดี๋ยวก็ดำในเรื่องแต่ใจมันก็ดำนู้
បាន ស្ដាប់
อาจารย์กำลังพูดเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร อาจารย์กำลังจะบอกอะไร
คนละองค์แล้ว
อย่างดีๆนะ คำพูดนี้ไม่ใช่คำพูดพล่อยๆนะ ที่ใครก็พูดได้นะ
อ่า ไม่นอนหรอ
อะไรก็
มันออกมาจากข้างใน
อืม อ๋อ
ซึ่งไม่มีภาษานะ พยายามเอาภาษามนุษย์เนี่ย
ให้ปวง
ดึงมันออกมา ให้มันไพเราะที่สุดเพื่อจะให้มนุษย์ได้ฟังได้เข้าใจจะได้บรรลุธรรมง่ายๆแต่พวกเราจะต้องเอาหัวใจฟัง
รวมกันละบ้านเนี่ย
อย่าเอาแค่สมองมาฟังภาษาสมมตินี้แล้วมาเชื่อภาษานี้ไม่ได้นะเพราะที่พูดอยู่เนี่ย
นี่มันบอลตัวเองเจ๊
มันเป็นเพียงความคิดปรุงแต่งนะ
บอคลำมันสรก
มันไม่ได้มีตัวมีตนอยู่จริงนะเนี่ย มันเป็นเพียงอาการของจิตเป็นเพียงกิริยาของจิตเฉยๆนะ
อืม เจตเรงเจตเรง
เข้าใจไหม ว่าต้นไม้ที่เกิดมาบนโลกใบเนี้ยมันไม่ใช่ดินนะมันไม่ใช่แผ่นดินมันเป็นเพียง สภาวะปรุงแต่ง ที่ไม่ใช่แผ่นดิน
ปวงมึงแตกนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากแผ่นดิน เติบโตแตกสลายไป กลับคืนสู่แผ่นดินสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แผ่นดิน มันเป็นเพียงกิริยาอาการ สิ่ง อาศัยสภาวะมันจะเรียกอะไรก็ช่างมันเถอะไม่ต้องไปเรียกมันหรอก มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะมันไม่ใช่แผ่นดิน
อืม
นี่คือมันพ้นไปจากภาษาพ้นอย่างนี้ จิตเราก็เป็นฉันนั้น จิตเราเป็นธรรมชาติรู้ มันทำหน้าที่รู้เมื่อมันมีการกระทบ กระทบปุ๊บมันทำหน้าที่รู้เมื่อรู้ปุ๊บมันคิดนึกมีอารมณ์ทันทีเลย
รสชาติกลมกล่อมพอดี ไม่เค็มไม่อะไรพอดีเลย
ธรรมะในพุทธศาสนา เป็นเรื่อง ของธรรมชาติ
បាយទីទៅធ្វើស្និទ្ធជាមួយ
เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ปรากฏ
សាច់នេះ
อยู่ต่อหน้าต่อตาต่อใจเราตลอดเวลา มันแสดงความจริงอยู่ตลอดเวลา
อร่อยครับ
มันแสด
อ๋อวันนี้